ท่านผู้ชมรู้จัก อินฟลูแจ้งเกิดไลฟ์สร้างชีวิตฐานเยอะอยากได้ engage จากการเอาชีวิตส่วนตัวที่โศกเศร้าเศร้าหมองเรื่องจริงเกิดขึ้นเนี่ย มาเล่าให้ฟังจนกลายเป็นอินฟลูชั้นนำเนี่ย มันกลายเป็นดาบสองคมแล้วนะฮะสำหรับสิ่งที่เราเรียกกันว่า Misery Economy กันนะครับอ่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นในประเทศจีนนะครับคือจีนเนี่ยเขาหลากหลายรูปแบบนะมีทุกสิ่งทุกอย่างทำได้หมดเลยนะฮะเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจในต่างประเทศ แล้วก็รายงานโดยทางด้านของ Channel News Asia ของสิงคโปร์เขาคือเขาไปเจออย่างนี้ครับอันนี้เรื่องจริงเลยนะฮะเนี่ยหยางหนิวหานะฮะหยางหนิวหาเนี่ยอายุ 34 ปี เธอเป็นผู้หญิงนะฮะ ก็ดูแล้วก็เหมือนผู้หญิงธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละครับแต่ว่าเป็นแม่ค้าไลฟ์ขายของ เป็นคนจีนไลฟ์ขายของสินค้าบนแพลตฟอร์มชื่อดังของเขาเลยคือโตหยินโอ้คนตามเยอะนะสำหรับจุงจีนเนี่ยนะฮะและปรากฏว่า ด้วยความที่เธอเป็นผู้หญิงอายุ 34 ปี แล้วก็ไลฟ์ขายของเนี่ยนะฮะแล้วก็โปรโมทสินค้าพูดง่ายๆปักตะกร้าเป็น Market Affiliate อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่สิ่งที่ทำให้คนไปตามเธอจนมี follower ทั้ง 3 ล้าน แถมไลฟ์ขายของได้ตัดค่าคอมมิชชั่นได้เนี่ยเธอเอาอะไรเล่าให้ฟังรู้ไหมฮะเธอเอาชีวิตที่รันทดโศกเศร้า และเกิดขึ้นกับชีวิตจริงของเธอในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแบบเศร้าสุดๆเลยเนี่ยนะครับ มาเล่าแล้วก็สร้าง engagement แล้วก็ขายของไปด้วย จนกระทั่งกลายเป็นสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากในสังคมแพลตฟอร์มออนไลน์ของจีนกันเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าอะไรครับคือปกติคนที่ขึ้นมาเป็น KOL Influencer YouTuber นะครับ หรือจะเป็น Key Opinion Seller อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ ปกติเนี่ยชีวิตก็ไม่ได้รันทดอะไรเพียงว่าอยากจะสร้างคอนเทนต์อยากจะขายของจนกระทั่งกลายเป็น Market Affiliator คนหนึ่งเนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วก็มีบริษัทมาช่วยกันจ้างมาทำ Market Affiliate แล้วก็ปักตะกร้าแล้วก็ตัดคอมมิชชั่นกันไป โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนั้น แต่สำหรับเธอคนนี้เนี่ยปรากฏว่าเธอเอาเรื่องราวชีวิตรันทดของเธอนี่แหละมาไลฟ์ แล้วคนเห็นใจไงนะคนจีนคนไทยอาจจะมีอารมณ์ร่วมตรงหนึ่งก็คือว่าเห็นใจความยากลำบากของคนที่เคยประสบสิ่งที่ไม่ดีมาถูกไหมฮะก็เป็นไงฮะโอ้ไลฟ์ขายของนะไอตอนไลฟ์เนี่ยมีคนชมกว่า 60,000 คนนะฮะและบางวันเธอทำยอดขายได้ถึง 10 ล้านหยวนรู้ไหมครับเป็นเงินไทยเท่าไหร่วันหนึ่งเธอขายของถึง 45 ล้านบาท มันเลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนของคนคนนี้เลยนะครับก็คือหยางหนิงเหานะครับอายุ 34 ปีเนี่ยนะครับจากคนที่ชีวิตรันทดเอาชีวิตให้รอดกลายเป็นนักเคลื่อนไหวจนตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปกับ follower ว่า 3 ล้านคนนะครับทีนี้กลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมฮะ คนดูเนี่ยนะฮะหรือ follower หรือ engage แตกเป็นสองข้าง ข้างหนึ่งก็บอกว่าเออนะเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญนะเอาเรื่องจริงในชีวิตที่รันทดแยกเค้นแสนเล่นเค้นแสนยากลำบากเอามาเล่าถ่ายทอดแบบในสื่อโซเชียลกันอะไรเนี่ยนะฮะส่วนอีกทางหนึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ย เป็นการพยายามปั้นตัวเองขึ้นมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์โดยเอาจุดบอดของชีวิต และมันทำให้จะกลายเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพทำเลียนแบบโดยที่ไม่รู้เลยว่าตกลงคนนั้นเนี่ยเผชิญความยากลำบากจริงหรือไม่จริง นี่ เห็นไหมมันมีดาบสองคมนะฮะแล้วมันมีสองทางกันจริงๆนะครับซึ่งการไลฟ์ขายของแบบนี้เราเรียกกันว่าอะไรรู้ไหมฮะ Misery Economy Social Media เห็นไหมฮะ Misery Economy Social Media คือเศรษฐกิจแห่งความเห็นอกเห็นใจจากความยากลำบากของ KOL หรือ Influencer ซึ่งไม่รู้จริงไม่จริงนะครับตอนนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันมากในเมืองจีนกันเลยนะครับซึ่งตรงนี้นักวิเคราะห์ก็บอกว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยนะฮะอย่างเช่นเนี่ยแอชลีย์ดูดาเรนอกเนี่ยนะครับเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทวิจัยการตลาดในจีนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ผู้ชมเนี่ยนะ เขาบอกว่าการจ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าแลกกับการได้ฟังคอนเทนต์ชีวิตที่รันทดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถามว่าในด้านหนึ่งของคนมองมุมบวกก็เหมือนกับเป็นการให้กำลังใจ แต่สิ่งที่นักวิพากษ์วิจารณ์เขาวิเคราะห์ว่าเขาซื้อสินค้าเพราะเขาสงสารแต่เขาไม่ได้ซื้อว่าคุณภาพมันดีหรือไม่ดีเห็นไหมฮะมันจะมีมุมหนึ่งเกิดขึ้นนะครับแต่ในที่อีกมุมหนึ่งเขาก็จะเตือนกันว่าอย่างเงี้ยเสร็จมิจฉาชีพ มิจฉาชีพก็อาจจะไปเอาใครก็ได้ที่เดือดร้อนจริงๆมาก็ได้แล้วก็มาทำไลฟ์ได้เท่าไหร่ก็ตัดยอดก็เป็นสร้างอาชีพมันก็ได้หรือ ปลอมตัวเองเป็นคนที่ยากลำบากแลนแค้นเพราะว่าประวัติตรวจสอบไม่ได้แล้วก็มานั่งไลฟ์ขายของเพื่อเรียกร้องความสงสารแล้วก็ได้ยอดอย่างนี้เป็นต้นนะครับเรื่องนี้ก็เลยเป็นการถูกพูดถึงกันอย่างมากๆเนี่ยนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าเรื่องมันชักจะใหญ่โตแล้วสิ เพราะว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเขาเริ่มปฏิบัติการกวาดล้างการจัดฉากเอาความทุกข์ยากมาไลฟ์ในโซเชียลมีเดียเพื่อหลอกลวงและขายของออนไลน์นะครับโอ้โห Misery Economy ตอนนี้กลายเป็นเรื่องที่เมืองจีนเขาพูดถึงเป็นอย่างมากแล้วนะฮะเมืองไทยคงยังไม่มีมั้งครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นโทษนะฮะอันนี้พูดกันแบบภาษาชาวบ้านนะฮะแบบเห็นกันตามด้วยตากันเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกขอทานพิการอะไรก็แล้วแต่ตามถนนตาม สะพานลอยนะฮะก็มีทั้งเป็นแก๊งจากเพื่อนบ้านบ้างหรืออาจจะเป็นแบบยากลำบากจริงๆก็บ้างนี่นะครับอันนั้นเขาไม่ได้อยู่ในโซเชียลมีเดียเขาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงฮะแต่อันนี้อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียนะครับก็เลยกลายเป็นประเด็นหนึ่งที่เมืองจีนพูดถึงตอนนี้กันมากสำหรับ Misery Economy ในขณะนี้นะครับ